สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ได้สละเวลาเดินทางมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะ ออยค่อนข้างมั่นใจมากนะคะว่าวันนี้ พี่ๆทุกท่านจะได้นำพาจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่นะคะของ Category Plant Milk ไปกับออยนะคะ แล้วก็ กับแบรนด์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะค่ะ
ครับเห็นคุณออยแบบสวยออร่าแบบนี้ดูสุขภาพ healthy แบบนี้มีเคล็ดลับด้วยไหมฮะต้องดื่มนมอะไรฮะเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ก็คือเนาะออยเป็นคนที่ดูแลผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะก็แน่นอนมั่นใจว่าออยก็จะต้องดื่ม
ครับ
นมอัลมอนด์โคกะนะคะทุกวันแล้วก็ติดใจในรสชาติผลิตภัณฑ์ของตัวเองมากๆ
อืม อืม
แล้วก็พอได้เวลา develop product นะคะ ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ จะค่อนข้างคำนึงถึงคุณประโยชน์ของสินค้าของเราใช่ไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยออยก็พยายามจะ develop แล้วก็ค่อนข้างให้มั่นใจได้ว่า product ของเรานะคะมีคุณประโยชน์ที่ดีต่อ
อืม
ลูกค้าทุกท่านค่ะ
ครับ เรียกว่า1ปีผ่านมาถูกไหมตั้งแต่ปี 2022 2023 นี่ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีด้วยใช่ไหมฮะพอมาในปีนี้ 2024 เนี่ยเราก็มีอีกหนึ่งรสชาติใหม่ขึ้นมาอะไรคือแรงบันดาลใจที่เราได้คิดค้นหรือว่าพัฒนาสูตรต่อไปครับผม
ก็อย่างที่ ทุกคนได้ทราบนะคะพี่ๆทุกคนได้ทราบก็คือเรามีการ launch ผลิตภัณฑ์ของเราไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ได้รับการตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแรงบันดาลใจแรกของเราก็คือเราต้องการเพื่อจะต่อยอดการเติบโตของแบรนด์นะคะ แล้วก็ให้เติบโตขึ้นไปมากยิ่งขึ้น นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน โอเคค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ การ develop product นะคะ หรือ พัฒนาสินค้าใหม่ๆเนี่ย นี่ก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของบริษัทไทยกูลิโกะแล้วก็เราค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะ กับการที่เราจะdevelop หรือพัฒนาสินค้าใหม่ๆสู่ตลาดค่ะ อันนี้คือแรงบันดาลใจที่1นะคะ แรงบันดาลใจที่2ก็คือเรื่องของhealth and wellness category trend นะคะ ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าในตลาดนะคะ ก็คือเทรนด์นี้ค่อนข้างมาแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรานะคะในฐานะหนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ทางด้าน Health and Wellness เราก็ต้องพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้ capture กับ market trend ให้ได้ทันนะคะ แรงบันดาลใจที่ 3 ก็คือในเรื่องของ consumer นะคะ เราในฐานะบริษัทญี่ปุ่นนะคะ เราให้ความสำคัญกับ consumer insight ค่อนข้างมากนะคะ เรามองว่า consumer เนี่ยยังคงมีความต้องการในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ plant based อยู่เพียงแต่ว่าบางครั้งเขามี pain point
ครับ
ออยไปทำ research มานะคะ ก็เราเจอยังพบ pain point อยู่ว่า เอ้ย เขายังมีความกังวลว่ารสชาติของผลิตภัณฑ์หรืออาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆที่ภายใต้ plant based เนี่ยจะรสชาติไม่อร่อยไหมนะคะ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจทั้งหมดนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้วันนี้นะคะเกิดวันนี้เกิดขึ้นที่เรานะคะกูลิโกะอัลมอนด์โคกะจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์สูตรใหม่นะคะนั่นก็คือMixed
ครับ
Tree Nut นั่นเองค่ะ
ครับเนี่ยจึงเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญเลยคือสำหรับหลาย ๆ ท่านบอกว่าเอ๊ะพอเป็น plant based แล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง หรือว่ากลิ่นของเขาจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยได้ชิมกันแน่นอน แล้วก็สำหรับทุกท่านที่นอกจากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วที่มาภายในงานนี้ได้ชิมกันทุกท่านแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ครับเมื่อสักครู่คุณออยพูดบอกว่าเป็น mixed tree nut เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า mixed tree nut เนี่ยเราผสมอะไร แล้วมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
เรียกได้ว่านะคะ Mixed Tree Nut ของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะในวงการ Plant Milk เลยนะคะว่าเป็นการรวมกันของ3ถั่วนั่นก็คือถั่วอัลมอนด์นะคะถั่ววอลนัทแล้วก็เฮเซลนัทนะคะจุดเด่นของมันนะคะอย่างแรกเลยก็คือความอร่อยนั่นเองอย่างที่บอกไปนะคะเนื่องมาจากว่าเราพบว่า consumer ยังคงกังวลในเรื่องของรสชาตินะคะเราก็พยายาม
ครับ
develop สินค้าที่มีรสชาติอร่อยนั่นคือใจความสำคัญของผลิตภัณฑ์เราเลย นอกจากนี้นะคะจาก3ถั่วนะคะทั้ง3ชนิดเนี่ยรวมตัวกันปุ๊บก็จะได้กลิ่นอโรมาจากถั่วค่อนข้างหอมมากๆนะคะจากการที่เราไปทำ
อืมครับ
research นะคะผู้บริโภคพอแบบได้ชิมปุ๊บคือเขายังไม่ทันชิม
ครับ
เขาก็จะมีความดมก่อนนิดนึงว่าเอ๊ะ
<laughs> ได้กลิ่นก่อนอย่างแรก
ขอกลิ่นก่อนนิดนึงว่าเอ๊ะกลิ่นแบบดีไหมนะคะพอได้ดมกลิ่นเท่านั้นแหละ
ครับ อืม
ทุกคนรีบชิมเลย
ติดใจเลย
ติดใจเลยรสชาติดีมากนะคะแล้วก็จากทั้งถั่ว3ชนิดนี้นะคะแน่นอนอย่างที่เกริ่นไปก็คือ
ครับ
มีคุณประโยชน์ทางด้านสุขภาพสูงมากๆโดยเฉพาะวิตามินอ
อืม
e ค่ะ
โอ้แล้วก็เรียกว่าเป็น superfood ได้ไหมฮะสำหรับถั่วสามชนิดนี้ที่มารวมกั่น
ใช ค่ะก็คือถั่วทั้ง3ชนิดเนี่ยจัดได้เป็นถั่ว superfood นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าถั่วทั้ง3ชนิดนี้มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ
อือฮึ ครับ ครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือเวลาเราได้กลิ่นนะถ้าเราได้ดมกลิ่นเนี่ยเขาจะมีความอโรมาแล้วมันจะกลิ่นหอมๆมันๆหน่อยๆแต่ว่าถึงแม้มีถั่วสามชนิดสำคัญหลักนี้แล้วนะในเรื่องของคอเลสเตอรอลแล้วสำหรับบางคนที่ควบคุมในเรื่องของไขมันต่างๆคอเลสเตอรอลนี้เราให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคได้ยังไงบ้างอะครับ
แน่นอนค่ะงั้นเดี๋ยวออยพาเข้าสู่คุณประโยชน์ของแต่ละถั่วกันนะคะถั่วชนิดแรกนะคะก็คืออัลมอนด์นะคะ เพราะว่าเราคือนมอัลมอนด์ base ของนมเราก็คือนมอัลมอนด์ฉะนั้นเนี่ยในอัลมอนด์เนี่ยมีคุณประโยชน์ทางด้านวิตามินอ e สูงมากนะคะแล้วก็วิตามินอ e เนี้ยมีประโยชน์ยังไงนะคะมีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งในการต่อต้านอนุมูลอิสระเนี้ยก็จะช่วยทั้งในเรื่องป้องกันโรคต่างๆนะคะรวมถึงให้คุณประโยชน์ทางด้านความงามผิวพรรณ
ครับ อื
ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะในนมของเรายังมี high fiber นะคะ
ครับ
high fiber ก็จะช่วยในเรื่องของกระบวนการการขับถ่ายนะคะ ให้กระบวนการขับถ่ายดีขึ้น เมื่อเราขับถ่ายของเสียออกไปได้ดีขึ้นนะคะ
อืม
ในเรื่องของผิวพรรณหรือหุ่นใดๆเนี่ยก็จะสามารถสวยตามไปด้วย
ครับ มันจะตามมาเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์จากข้างในก่อน
มันจะตามมาค่ะ มันต้องเคลียร์จากด้านในก่อนด้วยนมของเรานะคะแล้วก็อย่างที่พี่ปุ๋ยเกริ่นไปค่ะคือมีกรดโอเลอิกนะคะกรดโอเลอิกก็จะช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลอย่างที่บอกไปค่ะ
อ่า ครับผม ครับ
อันนี้ถั่วชนิดแรกนะคะ ตามไปด้วยถั่วชนิดที่2นะคะก็คือวอลนัทนะคะ
ครับ
วอลนัทค่ะโอเค
อ่า
วอลนัทของเรามีอะไรนะคะ ก็คือมีโอเมก้า 3 นะคะแล้วก็มีวิตามิน
ครับ
E สูงเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะก็คือถั่วเฮเซลนัทนะคะ เฮเซลนัทจะมีโอเมก้า 9 นะคะ ก็คือโอเมก้า 9 แล้วก็วิตามิน E สูงเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อรวมตัวกันของถั่ว 3 ชนิดในกล่องกล่องเดียวกันเนี่ยปรากฏว่า ทุกถั่วมีวิตามิน E สูง
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย แล้วก็กลายเป็นจุดเด่นจุดขายของผลิตภัณฑ์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะค่ะ
อืม
ที่จะมีคุณประโยชน์ทางด้านต่อต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะช่วยปกป้องความชุ่มชื้น
ครับ
รวมถึงเพิ่มความชุ่มชื้นผิวด้วยค่ะ
ครับเห็นแบบนี้นะทั้งหมดใน1กล่องที่คุณได้บริโภคเข้าไปนี่คือ 0% คอเลสเตอรอลด้วย
0% คอเลสเตอรอลด้วย
โอ้โห อันนี้ก็คือใครที่ควบคุมในเรื่องของน้ำหนักต่างๆหรือว่าอยากจะควบคุมผิวพรรณให้ดูดีขึ้นนะฮะหรือว่าอยากจะมีสุขภาพที่ดู healthy เนี่ยแหละสามารถตอบโจทย์ได้
ครบจบในกล่องเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
ครับดูแลสุขภาพแบบองค์รวมต้องพูดอย่างนี้
แบบองค์รวมเลยใช่ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คุณผู้หญิงอย่างเดียวนะคุณผู้ชายเองเนี่ยเราก็หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นทั้งหมดเนี่ยจึงแตกต่างจากนมอัลมอนด์ทั่วไปแน่นอน
แน่นอนค่ะนี่คือเป็นกลายเป็นจุดเรียกว่า
ครับ
unique selling point หรือจุดขายของ
อืม อืม
แบรนด์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะของเราค่ะ
ครับเนี่ยแหละครับจึงเป็นจุดเด่นของเราวันนี้ที่รวบรวมนะครับหรือว่า Mixed Tree Nut นั่นเองครับแต่นอกจากที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยพอเห็นของ กูลิโกะอัลมอนด์โคกะแล้วเนี่ยปุ๊บเราจะเห็นพรีเซนเตอร์ที่คุ้นเคยกันเลยในปีที่แล้วปีนี้ก็ยังเป็นคุณใหม่ดาวิกาอยู่เหมือนเดิมเหตุผลอะไรที่เราถึงเลือกคุณใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ต่อปีที่2ครับ
แน่นอนค่ะ คิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนคง คิดไปในทิศทางเดียวกับแบรนด์เนาะคือคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยก็คือทั้งสวยออร่าหุ่นดีนะคะ
ครับ อืม
มีความ character ที่เข้ากับแบรนด์นะคะสามารถมี character ที่เข้ากับแบรนด์แล้วก็สามารถ represent นะคะ
ครับ
สาวๆรุ่นใหม่นะคะที่ใส่ใจสุขภาพด้วยแล้วก็อยากมีหุ่นที่ดีนะคะผิวพรรณที่ดีด้วยนะคะ
อืม
ฉะนั้นคุณใหม่ดาวิกาค่อนข้างเหมาะกับแบรนด์ของเราเป็นอย่างมากค่ะ
ครับเห็นพอเห็นคุณใหม่ปุ๊บโอ้โห healthy แน่นอนนะเราก็เป็นการที่จะส่งต่อสิ่งดีๆในการดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะไปยังผู้บริโภคค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะในประมาณเวลาประมาณ 17 นาฬิกาหรือ5โมงเย็นเป็นต้นไปเดี๋ยวได้พบกับคุณใหม่ดาวิกาแน่นอน
ค่ะช่วงเย็นค่ะพบกับคุณใหม่
ช่วงเย็นมาพบกันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราได้เห็นแล้วนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญนอกจากที่มีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วมีพรีเซนเตอร์ที่ช่วยในการสร้างความน่าเชื่อถือนะฮะสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมหน่อยได้ไหมฮะเรามีตัวอย่างของภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ด้วยซึ่งคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยจะได้มาโชว์ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้พบกันเป็นครั้งแรกด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันหน่อยครับเชิญเลยครับ
ไม่ใช่ไหมลองนี่ใหม่กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mixed 3 Nuts อร่อยไหม 0% คอเลสเตอรอลพร้อมไฟเบอร์ วิตามิน E 100% อัลมอนด์โคกะ Mixed 3 Nuts เติมประโยชน์ดีๆ แบบใหม่ได้ทุกวัน
เดี๋ยวขออีกรอบครับ
ไม่ใช่ไหมลองนี่ใหม่กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mixed 3 Nuts อร่อยไหม 0% คอเลสเตอรอลพร้อมไฟเบอร์ วิตามิน E 100% อัลมอนด์โคกะ Mixed 3 Nuts เติมประโยชน์ดีๆ แบบใหม่ได้ทุกวัน
นี่จึงเป็นภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ตัวใหม่ตัวล่าสุดเลยค่ะ
ครับโอ้โหถือว่าน่าสนใจนะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเรามีการสื่อสารกับผู้บริโภคนะคะว่าอุ๊ยไม่ต้องกังวลนะคะเพียงแค่มีเราเท่านั้นพอดื่มกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ
ครับ อืม
Mix 3 Nut ก็
ครับ
จะสามารถมีสุขภาพที่ดีและหุ่นที่ดีได้ด้วยค่ะ
เนี่ยเรียกว่าเป็นการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคของเราด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับในช่วงต่อมาอยากให้คุณออยได้แชร์ถึงเรื่องทิศทางหรือว่ากลยุทธ์ทางการตลาดหน่อยไหมครับว่าในปีนี้เนี่ยเรามีการแชร์ทางด้านการตลาดอย่างไรบ้างทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยครับ
ได้เลยค่ะกลยุทธ์แรกของเรานะคะก็คือการสร้างความ เชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะคะรวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์ของเรานะคะเราให้ความสำคัญสิ่งนี้ค่อนข้างมากเนื่องมาจากว่ากูลิโกะอัลมอนด์โคกะเนี่ยอย่างที่แจ้งไปนะคะก็คือเป็นแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะถึง7ปีซ้อนจริงๆมากกว่า7ปีด้วยนะคะแต่ด้วย Data อัปเดตล่าสุดของเราเนาะก็คืออยู่ที่7ปีซ้อนแต่จริงๆแล้วว่ายอดขายเราเนี่ยขายเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่เรา launch ในตลาดญี่ปุ่นเลยนะคะจากยอดขายอันดับหนึ่งความน่าเชื่อถือตรงนี้นะคะเราถ่ายทอดมายังที่ประเทศไทยค่ะเพื่อให้ลูกค้าคนไทยมั่นใจได้ว่านะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะภายใต้ไทยกูลิโกะเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันกับที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะและเราก็พยายามที่จะส่งต่อมอบความสุขภาพดีอย่างนี้ให้กับลูกค้าชาวไทยทุกคนนะคะเพื่อจะนำพาแบรนด์ขึ้นไปสู่ Top Market Share ในอนาคตเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงการเลือกใช้พรีเซนเตอร์นะคะ ก็มีส่วนช่วยในการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคชาวไทย รวมถึงการเราพยายามที่จะสื่อสารคุณประโยชน์นะคะของผลิตภัณฑ์ให้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ลูกค้าชาวไทยทุกคนได้ทราบถึงคุณประโยชน์นะคะ แล้วก็มาลองผลิตภัณฑ์เรานะคะ อันนี้เป็นกลยุทธ์แรก กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือการสร้างการรับรู้นะคะ นั่นก็คือการสร้าง brand awareness นั่นเองนะคะ ในแคมเปญ launching ของตัว Mix 3 Nuts ของเราตัวนี้นะคะ เรามีการทำโฆษณาทั้งสื่อออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ออฟไลน์เนี่ยเรามี TVC นะคะที่เผยแพร่ไป ทุกช่องเลยนะคะ รวมถึงใน part ของออนไลน์ เราก็มีโฆษณาผ่านทาง YouTube นะคะ Facebook หรือ TikTok นะคะ เพื่อให้เกิดการรับรู้ถึงคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เราอย่างกว้างขวางค่ะ กลยุทธ์ที่ 3 นะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่อนข้างสำคัญ แล้วเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้ก็คือการ create trial นะคะ หรือการแจก sampling นะคะเราทำแจก
ครับ
sampling ทั้งในจุดที่เป็นเรียกว่าจุด high traffic นะคะ
อ่า
จุด BTS MRT ต่างๆนะคะ ที่สาวๆออฟฟิศสามารถรับผลิตภัณฑ์ของเราและไปชิมได้เลยนะคะรวมถึงที่หน้า
อืม
shelf ด้วยนะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าได้ชิมนะคะ แล้วก็จากจุดการทำ sampling จุดเนี้ยค่ะ มันสร้าง high conversion rate ให้เราค่อนข้างดีนะคะ
ครับ
ลูกค้าก็ชิมปุ๊บ ก็คือเรียกว่าน้องๆ PC ปิดการขายได้เลย
<laughs> ชิมปุ๊บชอบปั๊บเลย
ชอบปั๊บเลยค่ะทำให้ conversion rate นะจุดการขายเราสูงมากๆค่ะ
อ่า ครับ
ก็อันนี้เป็นอีกจุดกลยุทธ์หนึ่งนะคะ ที่เรายัง สืบทำต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 2 นะคะสุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของ
อืม
collaboration นะคะเนื่องมาจากอย่างที่ทุกคนทราบเนาะเมื่อจากทุกวันนี้ก็คนเรามีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะลูกค้า
ครับ
ไปคาเฟ่บ้างหรือไปออกไปกิจกรรมออกกำลังกายเข้าจิมนะคะ เราพยายามจะเข้ามาทำ collaboration เพื่อ create new experience ให้กับ
อ่า
consumer นะคะให้ consumer เนี่ยได้ชิมผลิตภัณฑ์เราในหลาย ๆ รูปแบบในหลาย ๆ experience ค่ะอันนี้ก็เป็นทั้งหมด
ครับ
4 กลยุทธ์ที่เราจะ นำพาแบรนด์เราเติบโตเข้าไปในเพื่อส่งมอบความเติบโตไปในอนาคตค่ะ
อืม ครับ เรียกว่ากลยุทธ์ก็แน่นใช่ไหมฮะผลิตภัณฑ์ก็ปังพรีเซนเตอร์ก็โดนรวบรวมกันแบบนี้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและที่สำคัญรสชาติและคุณประโยชน์ที่จัดเต็มจริงๆเพราะว่าเป็นมากกว่านมอัลมอนด์ทั่วไปด้วยใช่ไหมครับคุณออยฮะ
จริง อันเนี้ยคือออยแบบมั่นใจค่อนข้างมั่นใจมากๆว่าเรื่องของรสชาตินะ
อืม
ออยทำ research มากี่รอบกี่รอบก็พูดได้เลยว่าแบบ
ครับ
อร่อยปังมากๆฟินเลยค่ะ
ครับ สามรสชาติที่ผ่านมาว่าอร่อยแล้ว
อันนี้
มาเจอรสชาติใหม่นี้
ใช่ค่ะ ใครที่ยังไม่เป็นลูกค้ากูลิโกะอัลมอนด์โคกะ
ครับ
วันนี้ปีนี้เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนจะได้เข้ามาสู่ครอบครัวของกูลิโกะอัลมอนด์โคกะค่ะ
โอ้โหได้ยินขนาดนี้แล้วถ้าสำหรับลูกค้านะฮะแล้วก็ท่านใดที่อยู่บริเวณโดยรอบของงานของเรานะฮะก็เดี๋ยวในระหว่างวันเนี่ยเราจะมีจุดให้ได้ชิมด้วยท่านใดอยากจะมาดมกลิ่นอโรมาหอมๆนะของ Mixed 3 Nuts นี้นะแล้วก็อยากจะลองชิมเราก็จะมีจุดให้ได้ลองผลิตภัณฑ์ของเรากันด้วยนะครับ ทีนี้พอเราเห็นด้านของการตลาดไปแล้ว ในการที่เราจะใช้สื่อประชาสัมพันธ์นี่เราวางแผนยังไงบ้างครับคุณออยครับ
ค่ะก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะเรามีทั้ง TVC นะคะ15 sec YouTube เนี่ยเรามี 15 sec 6 sec bumper นะคะเรามีคุณใหม่ดาวิกาช่วยโพสต์ใน IG KOL ต่างๆรวมถึงการมีการทำ Press Conference ในวันนี้นะคะแล้วก็เราจะมี OH รวมถึง In-store Activity ต่างๆค่ะอย่างที่เกริ่นไปเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โอเคค่ะยังมี KOL นะคะที่จะมาช่วยสื่อสารถึงคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะคะให้มากขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปเราใช้ KOL เรามีการทำ sampling ในจุดสำคัญสำคัญ Office Building ต่างๆแล้วก็สุดท้ายค่ะเรามีการทำ collaboration นะคะอันนี้เราก็มีการเริ่มทำแล้วนะคะก็คือในช่วงเจที่ผ่านมาเราก็มีการ co กับแบรนด์ต่างๆค่ะ
จะบอกว่าที่ผ่านมานี่ปังมากเลย <laughs> ปังมากๆ
ใช่
แล้วก็ในช่วงทานเจ หรือว่าท่านใดที่ทานมังสวิรัติตลอดชีวิต ท่านก็สามารถที่จะดื่มได้เหมือนกันด้วย
ดื่มได้ค่ะหรือใครที่แพ้นมวัวนะคะหรือมีลูกนะคะลูกหลานที่แพ้นมวัวเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้แพ้นมวัวเยอะนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
ก็สามารถดื่มกูลิโกะอัลมอนด์โคกะของเราได้ทุกรสชาติเลยค่ะ
ครับทีนี้เราเห็นแบบนี้ว่ามีหลายรสชาติด้วยกัน แล้วก็มีหลายขนาดนี้เรามีขนาดไหนบ้าง แล้วก็มีจัดจำหน่ายที่ไหนอย่างไรบ้างครับคุณออยครับ
ค่ะอย่างที่พี่ปุยเกริ่นไปช่วงต้นนะคะเราปีที่แล้วเรา launch ไปทั้งหมด3รสชาติก็คือ Original Unsweet แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะปีนี้เรามาเสริมทับด้วย Mixed Tree Nut นะคะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีทั้งหมด4รสชาตินะคะ2ไซส์นะคะคือไซส์180ค่ะซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะรวมถึงไซส์1ลิตรนะคะหาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆค่ะก็ค่อนข้างครบแล้วนะคะณวันนี้
ครับก็สามารถที่จะไปเดินชมเดินช็อปหาได้หมดเลยนะหรือแม้แต่ภายในงานของเราเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนไม่รีบกลับไปไหน เดี๋ยวเขาจะมีช่วงโปรโมชั่นพิเศษด้วยขนาดไซส์ใหญ่คือ 1 ลิตรเลยนะ เดี๋ยวต้องมาติดตามดีๆนะว่าโปรโมชั่นวันนี้จะมีอะไรกันบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากไม่ได้แค่ความสะดวกอย่างเดียวนะคุณออยนะเวลาอย่างเช่นตอนเช้าเราอาจจะมีเวลาเร่งรีบก่อนจะออกไปทำงานหรือไปออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราดื่มหนึ่งกล่องเพื่อให้อยู่ท้องด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยคือ fresh ตั้งแต่ในช่วงเช้าเลยอ่ะ
จริงค่ะเราต้องเริ่มวันใหม่ของเรานะคะด้วยความสดใสนะคะด้วยการเติมคุณประโยชน์ดีๆด้วยนมอัลมอนด์โคกะได้ทุกวันเลยค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าถ้าเราแบบว่าอยากจะไปทานให้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นเราจะไป mix กับส่วนผสมอื่นๆก็ได้ทำเป็นเมนูปั่นก็มีใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะสามารถทำเป็นbreakfast นะคะทานคู่กับ
ครับ
cornflake cereal นะคะหรือแกนโดรานะคะหรือแม้กระทั่งโอ๊ตนะคะข้าวโอ๊ต
อื ม ครับ
ก็สามารถ mix ได้กับนมของเรานะคะหรือว่า ถ้าอยาก บางท่านไม่ทานอาหารเช้านะคะ
ครับ
ดื่มเป็นกาแฟนะคะก็สามารถ
อืม
mix กับกาแฟช่วงเช้าได้ จริงๆ หรือช่วงบ่ายง่วงๆ
ครับ
ต้องการอะไร
สักหนึ่งกล่อง
ใช่ต้องการอะไรหวานๆสักหน่อย
ครับ
แทนที่เราจะดื่มชานมไข่มุกใช่ไหมคะ
อืม
ก็หยิบกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix 3 Nut ของออยเนี่ยค่ะทดแทนได้เลยค่ะ
อ่าชานมไข่มุกอาจจะรู้สึกผิดระหว่างวันแต่กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mixed 3 Nuts ทำให้คุณไม่รู้สึกผิดและยังได้ประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ยัง เพลิดเพลินกับรสชาติที่อร่อยในช่วงบ่าย้
โอ หรือใครเป็นสายขนมหรือเบเกอรี่นะบางทีเราอาจจะไม่ใช้นมวัวเป็นหลักใช่ไหมฮะเราก็สามารถใช้นมอัลมอนด์แบบเนี้ยนะผสมเข้าไปก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยด้วยทานง่ายแล้วก็ใส่ใจต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้อยากให้คุณออยได้ฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าลูกค้าทุกท่านที่อยู่ในบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่ออยได้มีโอกาสแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่กับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะยังไงก็รบกวนนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะช่วยทำข่าว PR นะคะแล้วก็สามารถลองผลิตภัณฑ์ของออยและสามารถบอกต่อเพื่อนๆนะคะหรือครอบครัวทุกท่านได้เลยค่ะก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับก็จะ